การบริจาคโลหิตหนึ่งครั้ง สามารถช่วยผู้อื่นได้ถึง สาม คน และช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดใหม่ และการไหลเวียนของเราให้ดีขึ้น
กาชาดไทยต้องการเลือดสำรองในแต่ละเดือนราว หกหมื่น ยูนิต แต่มีผู้บริจาคเพียง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
มาเป็นผู้ให้มาเป็นฮีโร่ร่วมกัน เพื่อเพิ่มปริมาณเลือดสำรองให้เพียงพอต่อการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในยามจำเป็น
มุ่งสู่ หนึ่งร้อย ล้าน cc โลหิตชาวอมตะ เพื่อสภากาชาดไทยไปด้วยกัน ซึ่งช่วยเหลือผู้คนได้มากกว่า สองแสนสองหมื่น คน
อมตะบลัดฮีโร่
อมตะบลัดฮีโร่